สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องตัวแปรหนึ่งตัวพร้อมกับความถี่ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงตัวแปรหนึ่งตัวพร้อมกับความถี่กันค่ะ ในการคำนวณทางสถิติ มักจะต้องคำนวณเกี่ยวกับจำนวนประชากร เริ่มด้วยกดที่ปุ่ม Home แล้วเลือกเมนู Statistics จากนั้นเลือกตัวเลือก One Variable แล้วกดที่ปุ่ม Tool และเลือกตัวเลือก Frequency กดเลือกในโหมด On หลังจากนั้นกดที่ปุ่ม เอ ซี เราจะเห็นคอลัมน์ความถี่ในหน้าจอการแก้ไข เรามาลองพิจารณาตารางความถี่ของคะแนนค่ะ ที่นักเรียน ห้าสิบ คนจาก หกสิบ คนได้รับ เนื่องจากมีการกำหนดค่ามีเดียนไว้คือ ห้าจุดห้า สิบห้าจุดห้า ยี่สิบห้าจุดห้า สามสิบห้าจุดห้า และ สี่สิบห้าจุดห้า ใส่ในคอลัมน์ X แล้วจากนั้นให้ใส่ค่า แปด สิบสอง สิบห้า สิบแปด และ เจ็ด ลงในคอลัมน์ของ Frequency ถึงตรงนี้กดปุ่ม Execute หรือ OK แล้วเลือกตัวเลือก One Var Result เพื่อดูค่าต่างๆของชุดข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น ค่าเฉลี่ยของตัวเลขเท่ากับ ยี่สิบหกจุดหนึ่งหก ผลรวมของตัวเลขเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ความแปรปรวนเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าห้าห้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สิบสองจุดสองสองเก้าสองเก้าศูนย์แปดเก้า เราจะเห็นค่าต่างๆเพิ่มเติมในหน้าถัดไป จำนวนข้อมูลหรือ n เท่ากับ หกสิบ ค่าต่ำสุดเท่ากับ ห้าจุดห้า ค่ามัธยฐานเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดห้า ค่าสูงสุดเท่ากับ สี่สิบห้าจุดห้า แล้วเรายังสามารถคำนวณกับชุดข้อมูลขนาดใหญ่ได้เช่นกัน แต่สามารถคำนวณได้สูงสุด แปดสิบ ค่าเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่ใช้ สอง คอลัมน์ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ